สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยเลย ในช่อง Super B TV นะฮะ กับเกม Devil May Cry ภาคที่ 3 นะครับ หลังจากที่เราขึ้นลิฟต์มาแล้ว ตาเต้ทำไม Devil Trigger ถึงล้วนนะฮะ ปีศาจ อ่ะ ผมให้ดูแบบพวก cutscene อะไรนิดนึงอ่ะ
Now this is what I'm talking about.
<laughs> ผม ตัดมาเยอะละ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกิน ยาวไปก็ไม่ดีเหมือนกัน โอเค ต้องเปลี่ยนอาวุธนะครับ ห้องนี้ผมจำได้ดีเลย อ่ะ แป๊บหนึ่งใช้แอกนี่แอนรูด้าแทนเซเบลัส โอเค พอเราเจอลูกตุ้มนะห้องนั้น ถ้าใช้แบบไลบีเรียนกับ อะไรอ่ะ กับเซเบลัสหัวนี่มันช้าครับ ต้องใช้ไอ้ดาบคู่นี่แหละ จ้วง เอา มิลเลียนสเต็ปปึ้ง โอเค แล้วก็อย่าลงทางนะ มาเข้ารูนี้ โอเค แล้วก็นี่ไง เอา เร็วเร็วเร็วฟัน ลงตุ้ม ลงมาแล้ว เร็วเร็วเร็ว ถ้าใช้แองนี่กับลูด้าเนี่ย มาปัดไอ้ลูกอันเนี้ยมันจะเร็วกว่า ยังไง นี่ เห็นไหมมันจะเด้งอย่างไกลเลย เป็นความรู้ฮะ นี่ เรียบร้อย อย่างรวดเร็ว แล้วก็ของมันจะเปิดตรงนี้นะครับ นี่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  พอไปใส่ประตู มา มันล็อกประตูใส่ด้วย ไม่ให้เราออก เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมือ ไอตัวนี้อีกแล้วอ่ะ นะมันมีปีกบาเรีย แน่แน่แน่ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน แตก ระเบิดใส่เลย ระเบิดดิวเทเกอร์ เพื่อความรวดเร็ว เอ้า ฟันสดๆ เอ้า เร็ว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  เร็วเร็วดิ เหลือมึงตัวเดียวแล้ว เร็วเร็วเร็ว แน่ไม่โดน ไหน เร็วเร็วเร็ว ตาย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 นี่มันลอยไปมาเนี่ยมันน่ารำคาญตรงนี้แหละ แล้วก็ดาบมันก็ใหญ่มากแล้วก็ยาวด้วย อะไรไม่รู้อ่ะ ใหญ่ๆยาวๆ ไอ เอา เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ จะไปไหนเล่า ตาย โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนอาวุธคืนนะฮะ เป็นเซเบลัส อันนี้คือผมเปลี่ยนใช้แอกนี่แอนรูด้าแค่นี้แหละ อ้าว โอเค ผมไม่รู้ combo ของแอกนี่แอนรูด้านะ ในจอยเนี่ย เดี๋ยวขอลอง ถ้า เดี๋ยวนะ ธรรมดา เดี๋ยว อ๋อ ถ้ามีรีรัวๆจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวถ้าไปข้าง อันนี้คือไม่รู้ฮะ เห็นไหมไม่รู้จริงด้วยไม่เรียนรู้ละช่างมันเถอะ Equip เปลี่ยนอาวุธเป็นเซบลัสคืนโอเค ผมถนัดเซบลัสกับเรเบเลียนนะฮะ สะดวกที่สุดละสำหรับผม ไปต่อ อ้าว แอมไม่ได้แอมยิงอะไรเอ่ย นะ อันนี้ มันก็ยิงอยู่ได้ ไม่ให้ยิงแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ อ้าว ยิงงัดฟาดเซบลัสเฮ้ย เดี๋ยว หวด เลเบเลียนดิ งัดพุ่งไปหวดฟาด จ้วง เอาไปไหน เฮ้ยนี่ลืม combo นี้ พุชเลย ว้าวเอามันตาย <laughs> ไม่ทันได้วากเลย ล็อกอ่ะ skip เลยเร็วๆไอ้ตัวนี้ แตก ไม่ อะไรเอา มึงขึ้นไปดิดันเต้เอ้ยงัดฟาดโอ้ย ไอ้พวกนี้นี่ไอ้พวกนี้มึงอะไรนักหนา นี่มาทางนี้ เก็บทีละตัวแล้วกัน เดี๋ยว อ๋อมีนี่อีกเหรอไอตัวยิง อันนี้มึงอะไรนักหนาเดี๋ยว ขึ้นเด้ เดี๋ยวเกือบไป ตาย ยิง เดี๋ยว ตายเอ้ยเดี๋ยวอย่าให้มันได้แยกร่างอ้าวมันแตกพอดี <laughs> ไม่ได้ระเบิด Devil Trigger เลยนะฮะ เข้าไปต่อกันเลยอันนี้ผม เดี๋ยวอ๋อมาฟันอันนี้ เดี๋ยวใจเย็น ฟันยังไงลูกตุ้มมาอันนี้มันมีลูกเดียวนะฮะไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าไม่จำเป็นที่จะ ใช้แองนี่แอนลูด้าละเรเบเลียนก็พอขึ้นไปแล้วก็ฟันอ้าวล่วง อ้าวเรียบร้อยล่วงอย่างนี้ขึ้นยากเลยอะ ฟันเร็ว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  ก่อนมันจะขึ้นไป เร็ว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  ได้อยู่ <laughs> ตรงนั้นก็เปิดนะฮะเป็นไอเทมลับ ก็ไปหยิบเอา ตรงนี้แล้วอันนี้เป็นไอ้ Secret Mission นะฮะเข้าไป Secret Mission พูดให้ถูก Golden Sun มานะล็อกประตูเจอตีนครับ อันนี้ อ้าวเจ้าตัวเลเซอร์ ไม่ได้แอม หัว กระบวนท่าเดี๋ยว ใจเย็นฟาดฟันโอเคมีไหนอีกไหม ฟาดฟัน โอ้ยโดนไม่น่าสับเลย ตัดสินใจผิดครับ เล่นสเต็ปนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยิงเลเซอร์อะไร ต้องถอยตัวมาฮะมันกระโดดแล้ว ว้าว ฟาดลงมาโดน พลาดครับพลาด ไอ้มึงอะไรนักหนาเนี่ยนักหนาไอ้เหี้ย คนไม่ไหวเลยโอ้ยไอ้อะไรของมึง มึงไอ้นี่มึงยิงเลเซอร์ทำเหี้ยเลยนักหนาไอ้หมา อะไร มึงกี่เหลืออีกกี่ตัวเนี่ย เอ้ย มิลเลสเต็ป เลเบเลียน โดดโอเคทันมุมกล้องอะไรของมึง ท่าเดิมโอเค เอ้ยแอบเหนื่อยดูดิโดน damage อย่างเยอะ เข้าไป เอ้ย ไป เอา เดี๋ยว เอามิลเลสเต็ป จ้วง ไม่ได้ไม่ได้ งัดฟาด ลาบิเลียนลาสลัด เอา อย่ายิงไม่ให้ยิงไม่อนุญาต ฟาดเซเบลัสคอมโบ อุสลี ว้าวเนี่ย too easy มิลเลสเต็ปต่อจ้วงแตกโอเค โคตรสะใจนะฮะ ก็ออกมาได้แล้ว ก็มาใส่ประตูนี่นะฮะเราได้มา2 เม็ดละใส่ลงไป ใส่โอเคประตูก็ปลดล็อกให้เลย กับอีห้องข้างในเนี้ยผมโคตรเกลียดเลย <laughs> น่าเกลียดยังไง มาดูนี่ <laughs> เนี่ยต้องรีบ ขึ้นรีบขึ้นครับรีบโอเคได้อยู่ได้อยู่ กับตรงนี้ไม่สู้ฮะเสียเวลา มาร้องอะไรวักวักวักอย่างกับนก ขึ้น ไปเลยครับที่จริงตรงนี้จะมีปืนปีศาจตกลงมานะฮะถ้าเราไม่ได้ทำที่เปิดอะไรหินอันแรกอ่ะนั่นแหละครับมันจะได้ซึ่งผมเก็บไปแล้วนะมันก็เลยไม่มี อันนี้เจออะไรอ่ะจำไม่ได้แล้ว เฮ้ยแมงมุม เจอกันอีกแล้วนะแมงมุมตัว6 8ขากี่ขานะ เดี๋ยว อย่ามาร้อง วัง ร้องอะไรบอกแล้วไงแมงมุมไม่มีกล่องเสียงอุ้ยมันมีตัวอันนี้ด้วยมันจ้วงเราได้มิลเลนสเต็ป เจเบลัส คอมโบ บูสลี ว้าวนี่แตกไอตัวนี้ เดี๋ยวมันมีกี่ตัว โอเคเอ้าแมงมุม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอา เอ้ามันได้เอายังไงระเบิด Devil Trigger เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นฮะ เอาตายดิแมงมุม เหลือแต่มึงโอเคเอาได้ White Orb กับ Green Orb ด้วย ยิงลูกแมงมุมซะเก็บ Red Orb เก็บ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 เร็วเร็วโอเคหมด เหลือโอเค ไปเลย Stinger เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ห้องอะไรเนี่ยลืมแล้ว แล้วก็ในนี้ที่จริงมันจะมี item ให้เก็บนะมันจะวางอยู่ตรงนี้นะฮะเราฉากโคตรสวยอ่ะผมชอบมากเลยตรงเนี้ยตอนเห็นแรกๆอ่ะ สวยมากอลังมากนะครับ ใครชอบบ้างใครชอบบ้างซึ่งผมชอบมากตอนเจอครั้งแรก ห้องโอ้ยอันนี้เจอ lady ต้องมาสู้กับ lady ดู cutscene กันไป เดี๋ยวผมจะแปลให้ดูแปลเท่าที่ทำได้นะฮะ
What's wrong? You tired?
เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่ว่า
Take care of this.
ถึงจะไม่ตรงตัวแต่
No, you stand back.
ว่าก็คำใกล้เคียงเลยนะฮะ โดน ยิง
I told you, you can't do it.
ก็บอกเลยไหม ว่าเธอทำไม่ได้ไม่
Don't you get it?
เข้าใจยังไง
This is not a human's job.
นี่มันไม่ใช่งานของมนุษย์
You're the one who doesn't get it. It's not something you can reason with.
เธอ นายต่างหากที่ไม่เข้าใจ
It has nothing to do with me being a human and you being a demon.
เดี๋ยวนี้แปลได้แต่ว่าคิดคำไทย สับ
I'm driven by the inability to forgive him.
สับ ไอ้สลวน ฮะโอเคแป๊บนึง
My soul is screaming, demanding me to kill him.
วิญญาณ ฉัน ตะโกน อะไรสักอย่างเลยฮะแป๊บนึง
That's enough motivation to keep me going.
นั่นคือแรงจูงใจเดียวที่ฉันมีประมาณนี้
Besides, this is my family matter. You should stay out of it.
นอกจากว่า นั่นคือเรื่องในครอบครัวของฉันนายควรอยู่ให้ห่าง
Okay, lady. I get the picture now, but I can't just sit back and watch either.
โอเค lady ฉันเข้าใจแล้ว ฉันอยู่ เฉยๆไม่ได้หรอก
I'm pretty pissed at him too, you know.
ฉันก็หมั่นไส้เขาเหมือนกันดันเต้พูดนะฮะ ปืน
Now, get out of my way, or there'll be some consequences.
ตอนนี้ หลีกไปได้ไหมหรือว่า
Fair enough.
ฉันจะ ทำลายเธอ
I wasn't planning on letting any demons live anyway.
<laughs> พูดไปเลยฮะแต่ว่าก็ความหมายก็คล้ายๆกันฮะ
Not even one.
Lady ไม่อยากปล่อยให้ปีศาจเหลือแม้แต่ตัวเดียวอะไรประมาณนี้ครับ เพราะดันเต้เป็นลูกครึ่งปีศาจ skip เลยไหม ช้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงยิงยิง เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวขอเคลียร์ไอ้ลังหนังสือพวกนี้ก่อนนะฮะอะไรอะไร ไม่ lady เดี๋ยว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 
Okay.
แน่ โอ้ยยังโดนอีกอีอันนี้เนี่ย
Okay.
ไม่ได้ เดี๋ยวจะไปไหน ไปไหน ไปไหนหลบครับมันยิงโอเค ไปไหนแล้วอ่ะ
All right.
ไม่เห็น มันอยู่ไหนเนี่ย ล็อกออนไม่เจออ๋อนู่น อยู่นี่ไงอยู่นี่เองเหรอตัวเอง หลบนี่ไออันนี้มันกระสุนอะไรของมันทำไมมันโดน หลบครับโอเคชาร์จ Devil Trigger เลย ไหนมันพ่วงโอ้นี่ เดี๋ยววิ่งไปไหนตัวเอง ระเบิดโอเคได้อยู่หน่อยนึง ตรงไหนอ๋อนู่น เดี๋ยว มันขึ้นไปอีกแล้วอ่ะกระโดดทำอะไรนักหนาอ่ะอยู่นู่นเอง อ่ะโดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยววิ่งตามเอาวิ่งตามผู้หญิงครับอย่างกับโรคจิต ฮะ ลังหนังสือ ไหนมันเฟี้ยงอะไรตรงไหน ลงไหนเนี่ย เฮ้ยมันกระโดดไปมาน่ารำคาญอะอะไรดิ เฮ้ย โอ้ยกระโดดไปโดนระเบิด ยิงสกัด ไอ้มันโดดไปอีกแล้ว โอ้ยเลดี้ เลดี้เธอน่ารำคาญมากเธอรู้ไหม เอ้ยอะไรเอายิง โอ้ยโจมตีได้ทีนิด ไม่ทันละไม่ได้การละนั่นน่ะ โดดทางไหน เอ้ยอีอันนี้เนี่ย <laughs> จะสู้ไม่สู้เนี่ยหนีอยู่ได้ฮะ ทางนี้ เอ้า ฟาดเอาไว้ไม่โดน ทางไหน มันอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน โอ้ย เอาเสร็จแล้วสติงเกอร์เอายังอุตส่าห์โดนอีก ยิงสกัด ใช่
And pebbles.
เสร็จแล้ว ซึกบุสลี โอ้ กำลังจะติดเทอร์โบเลยไม่ได้ ยิง ไม่โดนอะไรอะอะไรดิตาไม่ดีสายตา <laughs> ไม่ดีแล้วเหรอ ไปหาหมอบ้างนะตรวจเช็ค ดูจนหมดแม็ก ดันเต้
I'll take care of him.
ผมจะดูแลเขาเอง เกือบไปนะ เกือบไป
Why do you care so much?
ทำไมคุณ สนแคร์ขนาด
This whole business started with my father
นี้ เรื่องราวทั้งหมด ที่เกิดขึ้น
sealing the entrance between the two worlds.
เกิดมาจาก พ่อของฉัน
And now, my brother's trying to break that spell and turn everything into Demonville.
และตอน นี้พี่ชายของผม กำลังจะเปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นโลกปีศาจ
This is my family too.
นี่ก็คือเรื่องในครอบครัวของผมเหมือนกัน
Quite frankly, at first,
อะไรอะ
I didn't give a damn.
ตอนแรกผมก็ไม่ ได้ใส่ใจหรอกนะแต่เพราะว่าคุณ
But because of you, I know what's important now.
ผมเลยเข้าใจว่าอะไรสำคัญ
I know what I need to do.
และผมรู้ว่าผมจะต้องทำอะไร คุยกันนะฮะ ดันเต้
Wait.
เดี๋ยวก่อน
Trust me,
เชื่อผมสิ
I'll make things right for you.
ผมจะทำสิ่งที่ ถูกต้องสำหรับคุณ
That's what my soul is telling me to do.
นั่นคือสิ่งที่ผมที่สิ่งวิญญาณผมอยาก
Use this.
ทำใช้ นี่สิ
How much is it gonna cost me?
คุณจะขายให้ผมเท่าไหร่
You can give me your name.
แค่บอกชื่อฉันมาก็พอ
Dante.
ดันเต้ เดี๋ยวดีพอใจให้ปืนไปคาริน่าแอนนะครับชื่อปืนอันนี้ เป็นชื่อแม่ของดันเต้เอ้ยเป็นชื่อแม่ของเลดี้พูดอะไรดันเต้
Dante. Please.
ได้โปรด
Free my father.
ปลดปล่อยพ่อฉันที
I will.
แน่นอนเลดี้ไว้ใจได้เลย เดี๋ยวไปทำให้ <laughs> เราเอาปืนไปเหน็บอะไรตรงอย่างนั้นมันเหน็บได้ยังไงอ่ะเอ้ย เดี๋ยวมันลั่นใส่ตัวเองนะเลดี้ห้อยตรงนั้นนะ <laughs> สุดฮะสุด เหนื่อยเลย นั่งหลับ หลับหรือเปล่าไม่รู้ฮะผมพากเอา ดันเต้ก็ได้คาริน่าแอนอ๋อมันอยู่ในคลังอยู่ยังไม่ได้เอามาโอเค เด้งดึง เฮ้ยซ้ายหรือขวาซ้ายขวาขวาขวาโอเค ขึ้นไปได้ red orb ฟรีๆเลยตรงนี้ ตรงนี้ โอเค3ขั้น จบ mission ได้ rank อะไรเอ่ย ได้ rank อะไรหนอ ตึงตึงตึง rank A rank S ไม่ได้แล้วว่าได้มาตั้ง3 part ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด <laughs> โอเครอบนี้ได้ rank A ไม่เป็นไรฮะโดน damage ตั้ง 9,000 เลยได้ rank C เลยโอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย